สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาอยู่ตีเทศกาลโคมแสนดวง จังหวัดลำพูน ตีวัดหริภุญชัยเจ้า โดยงานจะจัดตั้งขึ้นวันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้เจ้า
จังหวัดลำปูนเป็นจังหวัดที่มีอายุเก่าแก่นานกว่า 1,300 ปี มีการสืบทอดวัฒนธรรมและวิถีความเป็นอยู่ท้องถิ่นอันเป็นอัตลักษณ์มายาวนานจากอดีตสู่ปัจจุบัน ทั้งภาษา อาหาร การแต่งกาย และประเพณีท้องถิ่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเทศกาลโคมแสนดวงที่จังหวัดลำปูน ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยเจ้า เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองละปูน จัดเป็นส่วนหนึ่งงานประเพณียี่เป็ง หรือเทศกาลลอยกระทง เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาพระธาตุหริภุญชัย และถวายสักการะแด่พระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งเมืองลำปูน ซึ่งทุกๆ ปีเมื่อถึงเทศกาลยี่เป็ง ชาวล้านนาจะนิยมประดับประดาตกแต่งบ้านเฮือน ด้วยการจุดผางประทีปหรือประดับโคมไฟอย่างสวยงาม ให้มีความสว่างสดใสตลอดช่วงเทศกาลเจ้า ชาวล้านนาเจื้อว่าการประดิษฐ์โคมไฟเพื่อถวายสักการะเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่บนสรวงสวรรค์ และแสงประทีปจากโคมจะช่วยส่องประกายให้ชีวิตมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองและมีความร่มเย็น สามารถบูชาโคมได้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร พร้อมทั้งเขียนชื่อและข้อความขอพรลงบนโคม ก่อนจะนำโคมไปแขวนด้วยตัวเก่า และจะพบกับบรรยากาศโคมไฟหลากหลายสีสัน สวยงามทั้งในตอนกลางวันและกลางคืน เปรียบประดุจดังทะเลโคมนับแสนดวง และยังได้กราบนมัสการขอพรแห่งพระธาตุหริภุญชัย เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยเน้อ
ส่วนที่ทุกคนเห็นนี่นะเจ้าจะเป็นพระพุทธบาท400เน้อ
ฮักมั่นศรัทธาเจนดินเจนฟ้าไม่เสื่อมคลาย ตราบชั่วลมหายใจ จะบ่ฮัก ได้เลยจาตินี้ ขอผาถนาหื้อความฮักข้าคนนี้ แม้นจะเสี้ยงชีวิต หื้อฮักมั่นนี้นิรันดร์กาล ฮักมั่นศรัทธาเจ้นดินเจ้นฟ้ามิเสื่อมคลาย ตราบชั่วลมหายใจ จะบ่ฮักใผได้เลยจาตินี้ ขอผาถนาหื้อความฮักข้าคนนี้ แม้นจะเสี้ยงชีวิต หื้อฮักมั่นนี้นิรันดร์กาล